One, two, three, come on!
รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีเอว 30 นิ้วบวกบวก ผู้ชมที่มีเอวน้อยกว่า 30 นิ้วควรได้รับคำแนะนำ เนื่องจากรายการนี้เป็นรายการที่เที่ยวจริง กินจริง อ้วนจริง ไม่มี stand-in
วันนี้นะคะจะพาไปกินราเมงแต่ว่าพิเศษกว่าราเมงกะละมังใน EP 8 อีก ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ร้านนี้ชื่อราเมงคิริวค่ะ เข้ามาในร้านนะคะก็จะเป็นร้านเก่าๆสไตล์จีนๆโบราณๆค่ะ ส่วนเมนูนะคะก็มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ มีทั้งราเมงนะคะ แล้วก็ข้าวผัดแล้วก็เกี๊ยวซ่าก็มีค่ะ แค่เมนูราเมงนะคะ ก็ปาไปหนึ่งหน้ากระดาษ A4 แล้วค่ะ มีทั้งราเมงผักราเมงเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ราเมงแบบราดหน้าด้วยค่ะ ของผู้ชายนะคะ สั่งอันแรกเลยนะคะ เป็นจัมป้งราเมงเขาบอกว่ามีซีฟู้ดเพียบค่ะ 1,100 เยนค่ะ ส่วนของผู้หญิงอย่างเรานะคะ เลือกแบบ stamina เพิ่มพละกำลัง แล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็นคาราเกะไก่ทอดหรือว่าเป็นหมูทอดค่ะ แต่ว่าไก่ทอดเคยกินมาแล้วเลยลองเลือกหมูทอดดูค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเมนูลำดับที่ 4 นะคะ 1,100 เยน ตอนแรกก็คิดว่าราคามันก็ค่อนข้างแพงเนอะปกติกินราเมงปกติมันก็แค่ 800-900 เยนนะคะ แต่นี้ตั้ง 1,100 เยนแน่ แต่ตอนมาเสิร์ฟนะคะ คิดว่าเดี๋ยวตอนไปจ่ายตังค์เดี๋ยวจะจ่าย 1,500 เลย อะไรจะชามใหญ่ขนาดนี้แบบมาเป็นอ่างเลยค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางของชามอ่างเนี่ยนะคะ ไม่น่าต่ำกว่า 20 เซนแน่นอนค่ะ เพราะว่าขนาดความยาวของมือถือ 2 เครื่องรวมกันเนี่ย ดีไม่ดีอาจจะไม่พอด้วยนะคะ แล้วราเมงกะละมังรอบที่แล้วก็ว่าใหญ่แล้วนะ รอบนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกอะ
อันนี้ ปลาหมึก หอยเชลล์ หน่อไม้ อ๋อเห็ด หอม หมู อ๋อเนื้อหมู เป็นราเมงนะคะ เป็นแบบสุดยอด ก็มีกุ้ง
เป็นราเมงที่เขาใส่น้ำซุปปกติไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขาไปผัดเหมือนผัดราดหน้า แล้วก็ราดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะเหนียวเหนียวกลมกล่อมนัวมากเลยค่ะ อันนี้นะคะสตามิน่าหมูทอดของเรา โอ้โห มาถึงตื่นเต้น แต่ก็ตกใจด้วยนะคะ แม่ใหญ่ขนาด
นี่ลองเทียบกับมือนะ ดูดิ ใหญ่โตมโหฬาร นี่นะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบราดหน้านะ แล้วก็เป็นน้ำซุปแบบปกติ แล้วก็เป็นน้ำซุปแบบราดหน้า แล้วเส้นก็จะแบบ น่ากินมากอ่ะ โอ้และนี่ก็เป็น หมูทอดนะคะ ชิ้นเบ้อเริ่มเบ้อร่ำมากเลย
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ